สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้เรายังอยู่กันที่ Netherlands นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเมืองเล็กๆสองแห่งด้วยกันค่ะ ในประเทศ Netherlands ค่ะ แน่นอนนะคะว่าไป Netherlands ก็ต้องเห็นกังหันค่ะ มีอยู่ให้เห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ริมทางค่ะ และหมู่บ้านริมคลองนะคะ มีให้เห็นโดยทั่วไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ เมืองแรกที่เราจะพาไปนะคะ ชื่อว่าเมือง Veere ค่ะ เมืองเล็กๆแห่งนี้นะคะ มีเสน่ห์ไม่น้อยเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมืองแห่งนี้ล้อมรอบไปด้วยน้ำเกือบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใจกลางเมืองนะคะ ก็จะมีโบสถ์ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งสวยงามมากๆค่ะ ส่วนประวัติความเป็นมาของเมืองแห่งนี้นะคะ ก็เก่าแก่ไม่น้อยเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองการค้าขายขนสัตว์นะคะ ระหว่างสกอตแลนด์แล้วก็อังกฤษค่ะ เมืองนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษในฤดูร้อนนะคะ ที่นี่จะมีตลาดประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งจัดขึ้นในทุกวันอังคารค่ะ ใจกลางเมืองนะคะ สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ทั่วไปได้นะคะ เช่นปลา เบียร์ วัฟเฟิล แล้วก็มีบริการล่องเรือด้วยนะคะเพื่อนๆ หลากหลายเลยค่ะ แต่พอถึงฤดูกาลเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีตลาดคริสต์มาสแบบเก่าแก่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ มีร้านค้ามากกว่า สี่สิบ แห่งมาออกร้านนะคะ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจแล้วก็คลาสสิกมากๆค่ะ ที่ที่มีเสน่ห์ของเมืองแห่งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือท่าเรือนะคะเพื่อนๆ ซึ่งท่าเรือแห่งนี้ก็มีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่แล้วก็ยาวนานมากๆค่ะ เมื่อก่อนท่าเรือแห่งนี้จะถูกใช้นำมาใช้ในการค้าขายนะคะ แล้วก็มีการต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าทุกวันนี้ใช้ในการท่องเที่ยวค่ะ สำหรับในวันที่อากาศดีๆนะคะ แสงแดดดีๆ เหมาะมากสำหรับการเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ต่อจากเมือง Veere นะคะ เราไปต่อกันเลยที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเมือง Noordwijk ค่ะ เมือง Noordwijk นะคะ จะอยู่ริมทะเลค่ะ ซึ่งมีหาดทรายยาวถึง สิบสาม กิโลเมตรนะคะ มีทรายสีขาวสะอาด และก็ปลอดภัยค่ะ เมือง Noordwijk นะคะ อยู่ไม่ไกลจาก Amsterdam ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ Netherlands นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจาก Keukenhof ที่เป็นสวนทุ่งทิวลิปนะคะเพื่อนๆ การเดินเล่นในตัวเมืองนะคะ ก็สามารถชมสินค้าแล้วก็บ้านเรือนได้ค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆค่ะ และนี่ก็คือริมหาดของเมือง Noordwijk ค่ะ ซึ่งมีหาดทรายที่ขาวสะอาดแล้วก็สวยงามนะคะ ในวันที่อากาศดีๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นว่าวนะคะ แล้วก็มีการกระโดดร่มด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับสองเมืองที่นำมาให้ชมในวันนี้ของประเทศ Netherlands นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความเพลิดเพลินและก็ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ท่องเที่ยวไปในโลกกว้างด้วยกันนะคะ กับช่องชีวิตติดดิน in Germany สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ